안녕 สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็จะพาทุกคนไป One Day Walk with me กับเราที่เมือง Canterbury ชื่อเนยนะคะ ตอนนี้มาเรียนภาษาอยู่ที่ประเทศอังกฤษเมือง Canterbury ค่ะ คอร์สที่เราลงเรียนมานะคะ ก็จะเป็นคอร์ส Intensive ค่ะ ซึ่งเราเรียนภาษาอยู่ที่โรงเรียน Stafford House Canterbury International ค่ะ แต่ว่าจะเป็นสาขาที่ Canterbury นะคะ วันนี้เราจะมาพาทุกคนเนี่ยไขข้อสงสัยกันค่ะ ว่าแบบนักเรียนที่มาเรียนภาษาที่ประเทศอังกฤษเนี่ยเขาทำอะไรกันบ้าง เขาไปเรียนโรงเรียนยังไง และโรงเรียนเป็นยังไง เรียนอะไรทำอะไร เมืองนี้เป็นยังไง ก็เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูกันค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็ใกล้จะเข้าเวลาเรียนแหละ ต้องรีบไปแหละ เดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวก่อน แล้วเดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศมาฝากทุกคนนะคะ งั้นก็เดี๋ยวไปเจอกันที่โรงเรียนเลย
อันนี้ก็คือหน้าหอเรานะคะ ก็โอเค ทุกคนต่างรีบไปโรงเรียนแหละ ตอนนี้ก็คือจะเก้าโมงแล้วค่ะ คือมันใกล้มากๆแบบสุดๆทุกคน จ้า เลี้ยวละเลี้ยวเลย หนึ่ง สอง สาม ถึงแล้ว นี่ก็คือโรงเรียนของเรานะคะ ตอนนี้ก็กำลังจะเข้าสปริงแล้ว ดอกไม้ก็บานแล้ว เป็นยังไงบ้าง สวยไหม แค่แน่ เวลาที่เราจะเข้าเข้าไปนะคะ เราจะได้คีย์การ์ดนี้มา แล้วก็ทำการติด ที่นี่ strict เรื่องเวลามาก เราห้าม late เด็ดขาด
เราจะพาทุกคนมา student lounge นะคะ เวลาพักทุกคนก็ต้องมานั่งกินขนมกินข้าวที่นี่นะคะ นี่ก็จะมีครัวด้วย เราสามารถใช้ได้ มีไมโครเวฟให้ใช้ ล้างจานหรือว่าจะอุ่นอะไรกินก็ได้เนาะ นี่ ก็สามารถใช้ได้หมดเลย ถ้าเราจะใช้อะไรค่ะ ถ้าใครมาใช่ปะแล้วก็กลัวจะเบื่อพอเรียนเสร็จไม่ต้องกลัวเลย เพราะว่าที่นี่จะมี activity ให้ทำนะคะ เราก็สามารถมาเลือกลงได้เลยว่าแบบโอเคอยากไปทำอะไร ใช่ ซึ่งของวันศุกร์นี้จะพาไปแบบเที่ยวชม sightseeing ของเมืองนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราไปเดี๋ยวเราจะเก็บภาพบรรยากาศมาฝาก มันก็จะมีทั้งกิจกรรมที่ฟรีแล้วก็เสียตังค์ เสียตังค์ก็เช่นวอลเลย์บอลค่ะ ก็คือจะเสียสี่พาวนะคะ โอเคค่ะ ก็จะประมาณนี้เนาะบรรยากาศในโรงเรียน เรามาคนแรกเลยค่ะ
Uh, people in school, but outside don't work with, with you. Take in the class.
Quiet Small. Uh, it might be on an island, so it's kind of like no close.
ก็จบคลาสเช้าเรียบร้อยเราก็มาหาอะไรกินแถวๆโรงเรียนกันนะคะ วันนี้เราออกมากินร้านอาหาร เป็นร้านขายไก่อยู่ใกล้ๆโรงเรียนเดินมาประมาณไม่ถึงสองนาทีก็ถึงแล้ว จะอยู่ใกล้ๆกับ Waitrose ตรงนี้ก็คือจะเป็น Waitrose ที่เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ เดี๋ยวเราถ่ายเมนูให้ดู ตรงนี้ก็จะเป็นเมนูนะคะ จะเป็นร้านที่ขายเกี่ยวกับไก่ค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็น drink นี่คิดว่าน่าจะเป็น starter ค่ะ feel like กล้วย นี่นะคะก็จะเป็นหน้าหอแล้วก็ตืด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 เดินมาใช่ปะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆหอ ซึ่งคือมันใกล้โรงเรียนมากๆ อันนี้ก็เป็นโต๊ะที่เรานั่งอยู่นะคะ อากาศตอนนี้ก็น่าจะประมาณสิบ สิบเอ็ด เราใส่แค่นี้ เอ๊ะ เริ่มชินแหละ ถ้าแบบวันไหนฝนไม่ตกใช่ปะ มันก็จะดีมาก อย่างเช่นวันนี้ วันนี้ตกไปแล้วค่ะ <laughs> เนยเรียนคอร์ส Intensive นะคะ ก็คือจะมีคาบเช้าหนึ่งคาบ คือเริ่มเรียนตอน เก้าโมงถึง สิบโมงครึ่ง พัก ยี่สิบ นาที แล้วก็เรียนต่อตอน สิบโมงห้าสิบ ถึงเที่ยงยี่สิบค่ะ แล้วก็เรียนอีกคลาสหนึ่งตอนบ่ายค่ะ จะเริ่มเรียนตอนบ่ายโมงยี่สิบถึงสองโมงยี่สิบค่ะ ทุกคนอาจจะสงสัยว่าแบบสองคลาสเนี้ยมันต่างกันไงใช่ปะ คลาสเช้าอ่ะ ก็คือเราก็จะเรียนอยู่ในคลาสที่เราสามารถ test ไปอยู่ในระดับนั้นได้ สมมุติอย่างเนยเนี้ย test มาได้อยู่ในระดับ in elementary ใช่ไหม ก็คือพูดได้เข้าใจแต่ว่าแบบสื่อสารไม่เก่งขนาดนั้น ก็ตอนเช้าเนยก็จะเรียนในคลาส elementary ค่ะ โดยคลาสเช้าเนี่ยเขาก็จะสอนแบบแต่ละ week อะ topic ก็จะเปลี่ยนไป แต่ว่ามันจะแทรก grammar เข้ามา ใช่ อย่าง week นี้ที่ได้เรียนก็จะมีเรียนเรื่อง comparative กับ superlative นะคะ ส่วนเนื้อเรื่องเนื้อหาก็จะเกี่ยวกับสภาพอากาศหรืออะไรเงี้ย ก็จะมีแบบมีเรื่องราวออกมาให้เราอ่าน แล้วก็แบบมีคำถามให้เรา discuss กันกับเพื่อนเป็นภาษาอังกฤษ เขาจะไม่ให้แบบคนไทยนั่งด้วยกันนะ ส่วนใหญ่เขาจะให้แบบคนละชาตินั่งด้วยกันแล้วก็ discuss ถามความเห็นกันอะไรเงี้ยทำให้เราได้ฝึกพูดค่ะ ส่วนตอนบ่ายก็จะเป็น vocab ค่ะ โดยจะเรียนผ่าน reading ก็คือจะมี reading มาให้เราอ่าน แล้วก็เรียนรู้คำศัพท์ใหม่ๆจากใน reading นี้ค่ะ แต่มันไม่ใช่เป็น reading ที่ยากนะ มันเป็น reading ที่แบบง่ายๆอะ ใช่ ก็เรียนชั่วโมงหนึ่งก็สนุกดีค่ะ แต่ละ topic ของตอนบ่ายอะค่ะ มันก็จะมีแบบ reading writing listening แล้วก็ vocabulary อะไรทำนองนี้ แต่ว่าตอนนี้มันวนมาถึงของ reading ก็พอเรียนครบสักประมาณหนึ่งเดือนเกี่ยวกับหัวข้อ reading ตอนบ่ายแล้วอะ เราจะสามารถแบบเปลี่ยนได้ ก่อนที่จะเปลี่ยน topic หัวข้อ เราจะได้ทำแบบแบบฟอร์มเพื่อแบบเติมไปว่าเออเราอยากพัฒนา skill ด้านไหนอะไรยังไงเราก็สามารถบอกเขาได้สำหรับใครที่แบบเออกำลังกังวลว่าแบบเราเรียน Ele- elementary จนแบบรู้สึกว่าเออมันง่ายเกินไปแล้วสำหรับเราอะเราสามารถแบบไปขอเขาในการสอบแล้วก็ขอ up class ขึ้นไปได้ค่ะ แต่ปกติแล้วอะที่เนี่ยทุกวันจันทร์ของทุกอาทิตย์นะคะ ก็จะมีสอบให้เรา test ทุกครั้งอยู่แล้วทุกวันจันทร์ อย่างอาทิตย์นี้ได้ test เกี่ยวกับ reading ค่ะ week ที่แล้วเหมือนจะเป็น test speaking ค่ะ teacher เขาก็จะแบบบันทึกไว้ว่าแบบเออ เราพัฒนาถึงไหนแล้ว ถ้า teacher เขาแบบเห็นอะไรศักยภาพหรือ skill เราแล้วอะว่าแบบเราสามารถเลื่อนคลาสได้เขาก็จะให้เรา up class ซึ่งเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเนี้ยเนยก็จะได้ up class ไปอยู่ intermediate class แล้ว ไม่ใช่สิ จะได้ up class ไปอยู่ pre intermediate class แล้วค่ะ เพราะว่าแบบ teacher เห็นว่า you สามารถไปได้แล้วนะ เขาก็จะมาถามว่าแบบโอเค you พร้อมหรือว่า you อยากไปหรือยังอะไรอย่างเงี้ย จริงๆ แอบกลัวนิดนึง คือเราได้ grammar แต่ว่าเราพูดไม่ค่อยเก่ง แต่ว่าแบบ เออ มาถึงนี่แล้ว เราก็ต้องสู้เนาะ ไป ไม่รอดก็ต้องรอด แบบไม่ต้องกลัวเลย อยากบอกว่าทุกคนทำได้ เราต้องพยายาม อยู่ที่ตัวเราล้วนๆ แต่ว่าแบบไม่ต้องกลัวนะทุกคน ให้เวลาตัวเอง แล้วก็ให้เวลาทุกอย่างในการปรับตัวแล้วแบบทุกอย่างมันจะค่อยๆดีขึ้น ใช่ ถ้าใครมี iPad นะคะ ก็สามารถเอามาได้ด้วยเลย เนยคิดว่ามันสำคัญมากๆ ใช่ แบบเราได้ใช้แน่นอน เนยเอามาเหมือนกัน นี่นะคะ เราก็กำลังจะเดินไปร้านไทยทุกคน ให้ดูบรรยากาศหน่อยนะคะ อืม คนก็จะพาหมาออกมาเดินเล่นนะคะใช่ปะเรากำลังจะพาทุกคนไปร้านไทยกัน ตรงนู้นจะเป็น City Center นะคะ แล้วก็เดินมาทางนี้นิดนึง ก็จะเป็นไทยอาร์อาทุกคน นี่ร้านเหลืองๆข้างหน้าคือไทยอาร์อานะคะแน่แดถึงแล้วค่ะทุกคน ไทยอาร์อาร์โอ้ sorry
Because we can explore the garden. Okay? Or we can do it the other way around if you prefer. I leave it up to you. You're adults, you can make your own.
มาถึงหอแล้วค่ะ ถึงแล้วก็เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูห้องซักผ้า อันนี้ก็จะเป็นห้องซักผ้าค่ะ ข้อดีคือที่นี่ซักผ้าฟรี เท่เด้แต่เราต้องมาต่อคิวนะทุกคน ข้างบนจะเป็นเครื่องอบ ข้างล่างจะเป็นเออที่ซักค่ะ ก็เราจะต้องซื้อพวกผงอะไรอย่างนั้นอะมาเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็น common room ค่ะ ก็จะมีทีวีมีใดๆ แต่ว่าพอเราดูเสร็จเราก็ต้องทำความสะอาด แต่เด อันนี้ก็จะเป็นครัวรวมของแต่ละแฟลตนะคะ ที่เราจะสามารถมาทำอาหารได้ นี่ ใช่ เราอยู่ร่วมกันก็ต้องช่วยกันทำความสะอาดเนาะ แล้วก็นี่จะเป็นตู้เย็นที่แบบแบ่งๆกันใช้ แท้เดเต็มไปหมด อันนี้คือของเราค่ะ ชั้นนี้ ชั้นสอง ประมาณนี้นะคะ นี่ เป็นห้องครัวใดๆ เราก็จะมี cupboard เป็นของตัวเองนะ นี่ ก็คือดูของเรา คนไทยร้อยเปอร์เซ็นต์เครื่องปรุงแบบฉ่ำๆค่ะ <laughs> นี้ก็นู่นอุปกรณ์ต่างๆที่ใช้ทำอาหารนะคะ วันนี้ก็พาทุกคนทัวร์แล้วก็ดูวิวบรรยากาศอะไรประมาณนี้เนาะก็หวังว่าทุกคนจะเห็นภาพอะไรมากยิ่งขึ้นนะคะ ว่าแบบเออมาเรียนภาษาแล้วจะเจออะไรบ้าง ไม่น่ากลัวเลยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญทุกคนใครที่กำลังอยากจะมาเรียนที่อังกฤษนะคะ ก็อย่าลืมคิดถึง Mango พี่ๆเขาให้ความช่วยเหลือดีมากๆนะคะ แล้วก็ให้คำปรึกษาใดๆ ก็ใครที่สนใจกำลังอยากที่จะมาเรียนที่นี่ และอยากได้รับคำปรึกษาก็สามารถใช้บริการที่ MangoLearningExpress ได้เลยนะคะ ติดต่อปรึกษาอะไรต่างๆกับพี่เขาได้ฟรีโดยไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ ก็หวังว่าทุกคนจะมาใช้บริการที่ Mango เยอะๆ แล้วก็มาหาประสบการณ์ใหม่ๆที่อังกฤษกันนะคะ ก็วันนี้ก็คงจะต้องลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
Study in the U K with Mango.